สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยกาชาดนะครับของวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆเย็นทุกๆเย็นนะครับสี่โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอครับผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับอาจดเลยนะครับฮานอยกาชาดนะประมาณนี้นะครับ เอาขึ้นไปทำไม ของจะหล่นนะลูกโอ้ยมันแคบเท่าไหร่ก็จะขึ้นไป อ่า อาจดไปเลยนะครับจดไปเลยนะ อืม โอเคนะครับตามนี้นะโชคดีโชคดีนะครับก็ขอให้เฮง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 นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ